สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ หลอนพยากรณ์มาอีกแล้วนะคะในยามดึกๆค่ะ วันนี้ค่ะอุ้มจะมาในหัวข้อ คนรักของคุณที่เลิกกับคุณไปนะคะหรือว่าสามีหรือว่าภรรยาของคุณนะคะ แฟนคู่รักที่บอกเลิกคุณนะคะ หรือว่าจากเดินจากคุณไปแล้วนะคะ สักระยะหนึ่งเนี่ยเขา คิดถึงคุณแอบส่องแอบสืบคุณหรือเปล่า เขายังหลงเหลือความรักให้คุณไหมคนที่เดินจากไปบอกไปแยกทางกันไปเนี่ยเขารู้สึกยังไงกับคุณตอนนี้นะคะ ก็คือไพ่ตัวตนของเขาเนี่ยตอนนี้เขาน่าจะรู้สึกลำบากเกี่ยวเรื่องของหน้าที่การงานนะคะคือนอกจากเกี่ยวเรื่องของปัญหาความรักแล้วเนี่ยเขายังมีอุปสรรคเรื่องของการงานมาด้วย คือเขาต้องต่อสู้ทั้งเรื่องการงาน งานเขาค่อนข้างเยอะแล้วก็คืองานหนัก เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาน่าจะยุ่งหัวปั่นหัวฟูเลยทีเดียวนะคะไพ่ตัวตนของเขา แต่ส่วนเรื่องของความรักค่ะ อุ้มจะบอกว่าความรู้สึกของเขาเนี่ยมันเหมือนกับคนที่แบบว่ายังหาหนทาง โลกของเขาว่ามันดูหม่นหมอง มันดูเศร้าๆอึมครึม หาความสดใสแล้วก็หาแบบว่าชีวิตเขาไม่ค่อยเบิกบานช่วงนี้ เพราะว่าเขายังรู้สึกว่าเสียใจเกี่ยวกับเรื่องของความรักที่เลิกลากับคุณไป จะเลิกดีหรือเลิกไม่ดีจะเป็นคนบอกเลิกเอง หรือว่าคุณเป็นคนบอกเลิกอะไรก็แล้วแต่ แต่เขาเสียใจ แล้วเหมือนกับว่าด้วยระยะทางที่มันห่างกัน หรือว่าการที่เขาเดินจากไปเนี่ยคือเขายังรู้สึกผิดหวัง คือผิดหวังมากๆนะคะเขายังมองหาโอกาสนะคะว่ามันจะมีโอกาสไหมอ่าหรือว่าความรักของเราเนี่ยมันพังทลายไปแล้วเขายังมองหาโอกาสว่าถ้ามันมีโอกาสเขาอยากจะเริ่มต้นใหม่จริงๆนะเขาอยากจะเริ่มต้น ใหม่รักที่มันจบไปนะตอนนี้นะคะกับการที่เราได้แยกย้ายกันไปเนี่ยเขาอยากจะได้โอกาสอยากได้รับพรอะไรบางอย่างนะคะแล้วทีนี้เนี่ยไพ่กงล้อแห่งโชคชะตาขึ้นมานั่นหมายความว่าคนคนนี้ เขาจะได้รับโอกาสจริงๆนะคะแต่ว่าโอกาสนี้เนี่ยมันเป็นอาจจะเป็นโอกาสในเรื่องของมรดกนะคะโอกาสในเรื่องของที่ดินเขาอาจจะได้รับมรดกก้อนใหญ่หรือว่าอาจจะได้ซื้อที่ดินหรือว่า ซื้ออสังหาริมทรัพย์อะไรบางอย่างหรือถ้าเขาไม่ได้ที่ดินไม่ได้ซื้อบ้านไม่ได้ซื้อมรดกนะคะอุ้มมองว่าชีวิตของเขาจะเปลี่ยนไปคือเขาจะได้รับโอกาสความรักครั้งเก่าความรักครั้งเนี้ยมันจะทำให้เขารู้สึกเหมือนกับว่ามันได้มีโอกาสกลับมาแก้ตัวอีกครั้งหนึ่งคือ คือมันจะต้องมีการหวนกลับมาอุ้มมองคือมันคำว่าคือไม่ได้บอกว่าหวนนะคะแต่ว่ามันมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีเพราะว่าเนี่ยคือเขาอยากจะเริ่มต้นใหม่มันมีโอกาสเข้ามาแล้วก็ไพ่ความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีไพ่สองสองใบนี้พอประกอบกันแล้วอะมันเหมือนกับว่ามันมีโอกาส จะได้รับการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิตน่าจะเป็นในเรื่องของความรักนะคะเอ่อ เขาอยากจะได้รับโอกาสความใจดีเขานึกถึงความใจดีของคุณพอออกมาปุ๊บเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าไม่มีใครใจดี กับเขาอ่ะเหมือนคุณอีกแล้วเขานึกถึงนะคะเอ่อ Six of Pentacles นะคะเอ่อมันเขาเขาเข้าใจแล้วว่าในสิ่งที่คุณให้มาเนี่ยมันดีมากสำหรับเขาจริงๆ คุณให้ทุกอย่าง พอห่างออกมาแล้วเขาถึงรู้สึกได้ว่าคุณเป็นผู้ให้ไม่ว่าจะเป็นการให้ความรักให้เงินให้ทองให้การอุปถัมภ์คุณใจดีกับเขามากๆนะคะแล้วคุณก็รักเขามากด้วย แต่ณตอนนี้เขารู้ใจตัวเองแล้วพอห่างออกมาชีวิตเศร้าหมองหรือว่าขาดคุณอ่ะเขามีความรู้สึกว่าเขารักคุณมาก แล้วเหมือนรักคุณคนเดียวเขาเพิ่งรู้ เขาเพิ่งรู้ใจตัวเองว่าเขารักคุณมากเนาะเอ่อนะทีนี้ดูซิ อะไรต่อไป เขาเป็นคนที่เขามีความรู้สึกว่า ถ้ามีโอกาสได้กลับไปเขาจะเป็นพ่อบ้าน เป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีแล้วก็คนคนนี้เนี่ยความจริงแล้วน่าจะเป็นคนที่อยู่ติดบ้านเป็นคนที่รักครอบครัว เอ่อแล้วก็ เป็นคนที่รักครอบครัว มากๆเป็นคนน่าจะเป็นคนโลกส่วนตัวสูงแล้วก็เหมือนประมาณว่าเป็นพ่อบ้านทั่วๆไปที่ที่ดีอะเนาะแล้วก็ขยันหาเงินและที่แน่ๆคือเขาอะรักคุณแล้วก็เป็นคนที่แก้ปัญหาชอบช่วยเหลือคนอื่นชอบเติมเต็ม ชอบเติมเต็มชอบอ่าเขาเรียกว่า ช่วย ช่วยแก้ไขปัญหาให้กับคนอื่นอ่ะเป็นคนที่นิสัยดีนะเอ่อไพ่เดอะสตาร์บ่งบอกว่า เอ่อเขานึกถึงความร่มเย็น ภายใต้อ้อมกอดของคุณเขามองว่าเขาไปอยู่กับใครก็ไม่เหมือนคุณเพราะว่าคุณเป็นคนที่อยู่แล้วรู้สึกมันมันเย็นใจ มันรู้สึกได้ถึงความอบอุ่นคืออยู่กับคุณแล้วมันมันรู้สึกเย็นใจ อ่าคุณไว้ใจได้แล้วก็มันน่าจะมีอะไรที่แบบว่าคุณมีแสงส่องประกายแล้วคุณเป็นคนที่ดีเป็นคนที่ เขามองคุณเขามองคุณแบบว่าดีมากๆเลยเนาะอืมเขามองเขาคิดถึงคุณแหละว่าคุณเป็นคนที่ดีพอห่างออกมาแล้วรู้สึกเหมือนกับว่าคิดถึงคุณแล้วเขาก็มองว่าคุณนะคะที่เขาทิ้งมาหรือว่าเขาจากมาเนี่ยเขามองว่าคุณเป็นแม่บ้านที่ดี ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักถึงแม้ว่าอาจจะหัวโบราณหน่อยหรือว่าอาจจะอายุเยอะหน่อยแต่คุณเป็นคนที่อยู่ติดบ้านทำกับข้าว เขาเรียกว่าค่อนข้างเพียบพร้อมคุณสองคนน่ะอีกคนนึงเป็นพ่อบ้านอีกคนนึงเป็นแม่บ้านคุณสองคนเป็นคนที่เข้ากันได้นะแต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยเหมือนประมาณว่ามีตัวเลือกเข้ามาก็เลยทำให้เขาเนี่ยจิตใจอาจจะวอกแวกหรือว่าโลเลก็เลยทำให้เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นทีนี้เขาเข้าใจแล้วว่าไม่มีใครอ่ะที่แบบว่าเพียบพร้อมเท่าคุณคุณเป็นแม่บ้านที่ดีเป็นพ่อบ้านที่ดีที่แบบว่ามันหาที่ไหนไม่ได้แล้วไม่น่าทิ้งออกมาเลยไม่น่าจากมาเลยเขาคิดพอออกมาปุ๊บรู้สึกดีไปหมดเลยเขามีความรู้สึกว่าเวลาที่เราสองคนอยู่ด้วยกันนะคะ เขาและคุณอยู่ด้วยกันมันเหมือนกับว่าฐานะความมั่นคงไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินเก็บทองอ่ารายได้มันเข้ามามันดูดีไปหมดเลยเขานึกถึงแล้วเขาก็อยากจะกลับ จุดนั้นนะคะอยากจะไปสร้างความมั่นคงให้กับ ครอบครัวเหมือนเดิม อยากจะไปอยู่กับคุณ อยากไปสร้างความรักเหมือนเดิมอะไรประมาณนี้นะคะ ไพ่ The Death ค่ะ เขาบ่งบอกว่าตอนเนี้ยที่เขาออกมาเนี่ยค่ะ ออกมา ออกมา ออกมาจากความสัมพันธ์ ออกมาจากคุณ หรือ หรือว่าเดินผ่านออกมาแล้วเนี่ย มันเหมือนกับว่าเขาคิดว่าคุณเนี่ย ยังจะต้อนรับเขาไหม อ่า คุณยังอยากจะให้เขากลับไปเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบสุขสบายอีกไหม อะไรอย่างเงี้ย คือเขาคิดแบบนั้นเนาะ อืม แต่ถามว่าเขาคิดถึงคุณแบบนั้นก็จริงนะ เขาคิดถึงอะไรหลาย ๆ อย่างในตัวคุณนะ แต่ด้วยมันมีแบบตัวเลือกบางอย่างนะคะ ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็น The Empress เป็นราชินี เป็นคนที่สวยงาม เป็นคนที่เพียบพร้อมที่จะให้ความ เขาเรียกว่าพร้อมที่จะแต่งงาน ก็เข้ามาเป็นตัวเลือกทำให้เขารู้สึกเหมือนกับว่าเขาเลือกไม่ได้ แล้วเขาก็เหมือนประมาณว่า ณ ตอนเนี้ยพอ พอเขาคิดไปคิดมาแล้วอะ มันก็กลับกลายเป็นว่าเหมือนเขาไปมอบความรักให้กับ เด็กอีกคนหนึ่งอะที่เป็นราชินีคือ The Empress อะ อะ มอบความรักให้กับเขา เหมือนกับว่า เอ๊ะ แล้วจะยังไง เหมือนกับเขาตัดสินใจไม่ถูกแล้ว ระหว่างคุณกับคนใหม่ คือออกมาแล้วมันก็มีตัวเลือกนะคะ ด้วยความที่เขาเป็นคนทรงเสน่ห์ เป็นคนเจ้าเสน่ห์ มันก็มีตัวเลือกเข้ามาอยู่แล้วนะคะ ส่วน The Emperor นั่นหมายความว่าคนคนนี้เป็นคนที่ชอบทำตามใจตัวเอง คือเขาจะไม่ชอบให้ใครมาบงการนะคะ ไม่ชอบให้ใครมาบังคับต้องทำนั่นทำนี่นะคะ แล้วทีนี้เนี่ยคำว่า The The Emperor มาคู่กับ The Empress นั่นหมายความว่า คือ เขากับคนใหม่อะน่าจะเป็นคู่แท้กันไหมอะ คือถึงแม้ว่าโอกาสมันจะมาให้คุณได้กลับไปหาคนเก่าก็จริง แต่ว่าอยู่ๆอะคู่มันเหมือนกับว่ามันเหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่ๆก็มาตัดรอน ก็คือเป็นคู่แท้คนใหม่ก็เข้ามา ซึ่งมันเป็น The Emperor กับ Empress อะมันเป็นคู่กันนะเนาะ เป็นไพ่ที่เป็นคู่กันนะ เขาก็เลยคิดหนักเลยทีเนี้ย ว่าเขาจะเอายังไงดีกับอนาคต เหมือนกับว่าพอเขาห่างจากคุณสักระยะหนึ่งอะเนาะ คุณก็ต้องรู้แล้วว่า เฮ้ย คนมีเสน่ห์ขนาดนั้นนะมันต้องมีใครเข้ามาไหม มันมีจริงๆ แล้วตอนนี้เขาต้องคิดเยอะเลย แล้วเขาเลือกไม่ถูก ไม่รู้จะเลือกยังไง ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ เขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเฉียวเฉลียวฉลาด เก่งในด้านการงานครอบครัว เป็นคนที่ฉลาดหลักแหลมไหวพริบดี คือเก่งไปหมดเลย เขาเลยรู้สึกเหมือนตัวเองแบบเลือกไม่ถูกอ่ะ อืม ทีนี้เนี่ยมันอยู่ที่ว่า เอ่อ เวรกรรมของเขาแล้วว่าสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยเขาทำกรรมดีหรือว่ากรรม กรรมไม่ดีนะคะ ถ้าหากว่าเขา เขาทำกรรมดีมากนะคะ ส่วนมากเขาจะเลือกถูก คือเขาจะเลือก The Empress หรือว่าเขาจะเลือกกลับไปหาคุณนะคะ คืออันนี้มันอยู่ที่ตัวเขาเลยว่าถ้ากลับไปหาคุณแล้วมันดีไหมอ่ะ ดี ดีเหมือนกับที่เขาจะเลือกกับ อ่า The Empress คนใหม่ไหม ซึ่ง คนใหม่ก็เป็น The Empress แล้วเขาเป็น The Emperor ก็ค่อนข้างจะเป็นเป็นคู่แท้ ส่วนคุณนะคะก็เป็นคนที่เขารู้สึกว่าคุณเป็นแม่บ้านที่ดี เป็นคนที่เขารักนะคะ แต่ว่า The Empress เขาก็รักเริ่มมีใจรักเหมือนกัน เข้ามาทีหลังแต่มันเหมือนกับว่ามาแรงแล้วก็แซงหน้าอะไรประมาณนี้คือแบบไพ่จักรวาลบ่งบอกว่าถ้าคุณเลือกผิดหรือเลือกถูกเนี่ยอยู่ที่ตัวคุณเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบทสรุปแล้วคือยังไงเอ่ย อืมเขาเลือกทั้งสองคน บทสรุปคือผู้ชายที่จากคุณไปเลือกทั้งสองคนเขาพูดอะไรไม่ได้ ไม่สามารถที่จะพูดว่าตัดสินใคร อะไรยังไงเขาอยากจะขอเก็บไว้ทั้งสองคน เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณคิดได้เลยนะว่าคนที่จากคุณมาเนี่ยเขาไปแล้วเนี่ยเขาไม่ได้โสดเขาไม่ได้ว่าเขาจะไม่ยอมคบใครเลย ทีนี้รู้ยังว่าการที่เขาทิ้งคุณไปเนี่ย เขาอาจจะไปมีใคร อาจจะไปทดลองคบใครก็มีจริงๆเขาคบแล้วบังเอิญไปเจอคู่แท้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ลองคิดดูนะคะว่า เราอ่ะจะรับเขากลับเข้ามาเป็นแฟน เป็นภรรยาเป็นสามีอีกไหมนะคะเพราะว่าตอนนี้เขาเลือกไม่ถูกเขาก็เลยเหมือนรักทั้งสองคน แล้วก็กลายเป็นเราเราสองคนสามคนเป็น third party เพราะว่าเขาไม่สามารถเลือกได้เป็นอุปสรรคทำให้เขานอนไม่หลับเลือกไม่ถูกเพราะว่าคนนั้นก็ดีคนนี้ก็ดีกลายเป็น third party ไปอีกนะคะเนี่ยจบคลิปนี้แล้วฝากกดนะคะกดกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งนะคะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปด้วยวันนี้อุ้มสตอรี่บูม อุ้มสตอรี่แปดเก้าแปดเก้าฝากคลิปไว้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ